วันนี้เรามีโอกาสได้มาสาธิตการทำอาหาร
ที่ร้านสารพัดไทยชั้น 3 วันแบงคอก
ให้สาวๆ expat จากกลุ่ม GWP
สาวๆมาจากหลายประเทศ
ตั้งใจฟังเราอธิบายขั้นตอนและส่วนผสม เมนูเนื้อปูอบวุ้นเส้น แล้วมีให้ลองชิมซอสกันด้วย ใครสนใจขั้นตอนอย่างละเอียดไปย้อนดูคลิปได้ค่ะ พอทำเสร็จแล้วตักแบ่งใส่ถ้วยชิมเท่าๆกัน สาวๆเขาตั้งใจชิมอย่างอร่อย เป็นบรรยากาศที่อบอุ่นสนุกมากค่ะ นอกจากเมนูนี้แล้วมีน้ำจิ้มมะแขวนเปรี้ยวซ่าแบบไทยๆในร้านมีมุมถ่ายรูปสวยๆและมุมสินค้าจากคนไทยหลากหลายมากๆ อย่างสบู่ส้มสบู่แตงโมวันนี้น่ารักดี
มุมขนมของเรายังมีอีกอยู่ที่โซนกินดีอยู่ดี
เดินมาเจอป๊อกกี้กล่องแดงกล่องชมพู อันนี้เพื่อนเราก็ชอบกินมากๆใครจำขนมนี้ได้บ้างเพรสเป็นอีกหนึ่งในตำนานขนมเหมือนกัน ทุเรียนมังคุด freeze dry เมล็ดกาแฟ packaging น่ารักดีค่ะอันนี้กรี๊ดที่สุดเลยเพราะว่าเป็นลูกอมรสเก๊กฮวยหลองกล้วยจับเลี้ยง
นอกจากนี้ยังมีโซนสุดแสนสร้างสรรค์ที่เป็นตุ๊กตาไทย
ที่ดีไซน์กันมาดีมากๆ ของบูชาของไทยๆก็ดูสวยสะดุดตา
มีโซนแต่งเนื้อแต่งตัวเสื้อผ้าแฟชั่นดูไทยๆดีไซน์เก๋ๆ
อย่างหมวกใบนี้ทำจากผ้าไทยสีพาสเทลน่ารัก ถุงผ้าไทยๆอันนี้ก็น่ารักอยากได้ไปหมดเลยค่ะ นอกจากนี้โซนขนมของฝากเขาก็ใหญ่ มีของให้เลือกเยอะมาก ไปเดินกันต่อค่ะ เดินมาเจอมะพร้าวถุงนี้คิดถึงเพื่อนคนจีนเลยค่ะเขาชอบกินมากๆ packaging ก็สวย มีอาหารไทยพร้อมทานแบบ freeze dry กุ้งตะไคร้ใบมะกรูดมาเป็นชิ้นๆครบเลย
ผลไม้อบแห้งถุงใหญ่นี้น่าซื้อไปฝากชาวแก๊ง
ใครสนใจของฝากแบบไทยๆให้มาที่นี่ค่ะ ช่วงนี้เขามีงานสารพัดอาหารไทย street food ตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 21 ตุลาคมนี้ ที่ร้านสารพัดไทยชั้น 3 วันแบงคอกใครสนใจแวะไปดูค่ะ